ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องเจด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ PJ Family On Tour อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกๆท่านมาทำเมนู ยำจิ้นไก่ใส่หัวปลีนะคะ เป็นเมนูทางเหนือ แบบเหนือๆเลย สูตรเหนือๆเลยนะคะ โดยจะใช้พริกลาบนะคะ พริกลาบแบบสำเร็จรูปของทางเหนือ พริกลาบที่เราใช้ลาบกันในคราวที่แล้ว คลิปที่แล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะใช้พริกลาบตัวเดิม แต่เราจะเพิ่มปลาร้าลงไปนะคะ แล้วก็ไปผัดให้หอม ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราตั้งน้ำจนเดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดและขมิ้นลงไปต้มด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไก่ที่เตรียมไว้ลงไปต้มให้เปื่อยเลยนะคะ จนเปื่อยเลย นำไก่ไปต้มสักพักหนึ่งเราก็ตามด้วยหัวปลีลงไปต้มนะคะ นี่ค่ะ พอไก่สุกแล้วเราก็จะตักมาพักให้เย็น แล้วก็จะมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะคะ เพื่อจะนำไปคลุกเคล้ากับพริกแกง แล้วก็จะกลายเป็นยำจิ้นไก่อะค่ะ ก็จะมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆก่อนนี่ค่ะ ไก่ที่เราฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ไว้หลังจากที่เราเอาไปต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ พอต้มเสร็จเราก็มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วน้ำที่เหลือจากต้มไก่เราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะมาใส่กับไก่ที่เราฉีกไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอประมาณนะคะ ไม่เยอะค่ะนี่ค่ะ พอประมาณนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำพริกลาบ น้ำพริกลาบอันนี้เราไปเพิ่มปลาร้าเข้าไปนะคะ โขลกกับปลาร้า แล้วก็เอาไปผัดให้หอมค่ะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ไป ในเนื้อไก่ที่เราฉีกเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะเราต้องบี้บี้ให้พริกแกงของเรามันละลายน้ำก่อนนะคะ พอเราไปผัดมาแล้วมันจะเกาะตัวเป็นก้อน แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ชิมตามความชอบของเราเลยนะคะ ว่าเรา ชอบเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยเผ็ดกลาง ถ้าชอบเผ็ดมากก็สามารถเติม พริกแกงของเราเพิ่มไปอีกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะชิมดูว่า รสชาติพอดีหรือเปล่านะคะ พอดีแล้วค่ะ ความเผ็ดใช้ได้แล้ว น้ำปลาไม่ต้องเติมเลยค่ะ ความเผ็ดก็พอดีแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักไผ่หรือว่าผักแพรวลงไปนะคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ แค่นี้นะคะ ยำไก่ของเราก็เสร็จแล้ว ยำจิ้นไก่ใส่หัวปลีนะคะ
เรียบร้อยค่ะ หน้าตายำจิ้นไก่ใส่หัวปลี เป็นอาหารพื้นเมืองของทางภาคเหนือนะคะ เป็นยำจิ้นไก่แบบเหนือเหนือ มาค่ะ มาทานกับ PJ Family On Tour นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ PJ Family On Tour ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ PJ Family On Tour ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ